จะร้อน
ลานกระบือกับกำแพงต่างกันยังไงยะเชย
เอายายวันนี้มาเหมานะฮะ
ก็ กำแพงก็
กำแพงร้อนอย่างไหม
พอดีร้านร้านประมูล
ร้อนเหมือนลานกระบือไหม
ไม่เหมือนลานกระบือลาน
กับพี่
เพราะ
กระบือจะมีน้ำมันเยอะมันจะร้อนเนาะ
เออเผาแก๊ส
อ่า อืม
เออ
มันจะเป็นแก๊สเป็นอะไรเงี้ย
อ้าวนะครับรอครับรอ
เหนอเหนอเหมือนกันไหมกำแพงก็เหมือนกัน
ก็คล้ายๆกันเหนือคล้ายๆกัน
เหนอคล้ายๆกันเหรอ
สวยนะครับนานๆผมจะได้กลับ
เห
อืม
มานะครับ
รอ ฟังแมงกะบี้คุยกับแม่เอ็มฟังไม่รู้เรื่องเลย
อยู่มุกดาหาร
เออ
เหนอมาก
นานๆจะได้กลับ
เนอะ
แม่แมงกะ
มาบ้าน
ยิ่งพังกระต่ายเหนือกว่านี้อีกนะ
บี้ก็จะคนใจงามเนาะ คน
ฮะ
พังกระต่ายเหนือกว่านี้อีก
ใจงาม
พันกระต่าย
เหนือ
เออพังกระต่าย
ดังเดิมเนาะก็มีสองร้านอ่ะ
พันกระต่าย
พังกระต่าย
คุณชากับปลาส้มเนี่ยแหละ
นครชุมไม่ค่อยเหนือนะจริงๆนะแถวพันกระต่าย
ร้านอื่นเขาไม่มี
ใช่ไม่
แถวเนี้ย
ขายแบบนี้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวเลย
เหนอยาชวยพูดไม่เหนอเลย
เตี๋ยวมะระเตี๋ยว
ไม่เหนือ ค่ะ ขอบคุณค่ะจะมีคนเด็กเสิร์ฟน้ำมาด้วยนะคะ
หมูแดง
มีเด็กเสิร์ฟน้ำ
อันอันอันนี้ใช่ภาษากำแพงเพชรไหม
คนเด็กเสิร์ฟเสิร์ฟน้ำสดรอแมงกะบี้
ภาษากำแพงเพชรจ้ะ
เอามันใช่คนสุโขทัยหรือ
ไม่ใช่คนสุโขทัย
ไหนนะใครอยู่พานกระต่ายเนี่ยไหนลองหนังหนังดิหนังหนัง
ใครนี่
นั่ง
หนังหนัง
หนังเร็วหนังเร็ว
หนังหนัง
หนังหนัง
หนัง
นั่ง
นั่งเขาก็จะบอกหนังใช่ไหม
หนัง
ใช่
เดี๋ยวถ้าใครไม่รู้ว่าภาษาพานกระต่ายพูดยังไงเดี๋ยวจะพาไปถึงที่เลย
เออหนัง
เออ
ตลกเลย ภาษาตลกพานกระบือ
พาไปตลกนะภาษาพังกระต่ายอ่ะทำพังกระต่ายอ่ะ
ตลก เออ เออเอ๊ะพูดไปแล้วเราก็เหมือนชนกลุ่มน้อยเนาะ
ย่าย่าโชยกับกำแพงเนาะ
นะ
อืม
กำแพงเพชรคนของขุง
แมงกะบี้กับกำแพงแต่แอมเดอร์คนที่ไหน
คนที่ไหน
โอ้คนทุกที่ใช่ไหม
อัมเบอร์คนที่ไหน
คน
นะ
บอกไม่ถูกเหมือนกัน ทั้งอุดรวานอน
แอมเดอร์เออ
วานอน
กรุงเทพงงไปหมดแล้ว
งงไปหมดแล้วกำแพงด้วย
คนทุก
แต่
ใช่ไหม
ที่ไป
ว่าตอนนี้ก็
คนทุกที่
จะมาเป็น
แต่ว่าอยู่กรุงเทพ
จะอยู่ลานกระบือแล้วต่อไป
อืม
อยู่กรุงเทพนาน
นี้จะเป็นคนลานกระบือแล้วเอ็มเดอร์นะแต่
เออ เออ
เออ
สอง
อ๋อยายชวนก็จะปล่อยเงินกู้ต่อเนาะ นะครับอ่าป้าไทยบ้านใช้ใช้บ้างเด้อดอกอ่ะ
เออ
ปล่อย
ยังไม่ได้เป็นหนี้อะไรกันเลย
อ๋อเหรอ
ปล่อยก็ปล่อยไปเลยอ่ะ
มีแต่วันนี้เขามาใช้หนี้เนี่ย
ปล่อยไปเลย
ฮะ
ปล่อยไปเลย
ฮะ
วันนี้เขามาใช้หนี้เนี่ย
แมงกะบี้แซวนะ
ใช้นี่เหรอ
เออ
แซวย่าโชยแบบว่าให้คนกู้มันไม่ได้ตังค์
อ๋อ ก็ไม่รู้
ไม่ได้ทั้งดอกทั้งต้นเลย
โอ้หมดกัน
ปล่อยไปเลย
เออฮะ
โอ้
อย่า
ตอนแรกนะผมกะถามมันเล่นนะ
ลุงละบริการน้ำเลยค่ะ
จริงอีก
จริงอีกเหรอ
ลุงละ
จริงอีกเมื่อกี้ถามเล่นนะจริงอีกโอ้
ลุงละแฟนย่าโชยบริการน้ำ
เรานี่เดาถูกได้ยังไงไม่รู้
บริการที่จริงแล้วต้องเป็นสาวๆนะเนี่ย
วันนี้คนหมด
ไม่ได้โกนครับดึงครับดึงเอา
เรื่อง
ดึงดึง
โอ้หน้ามืดเลยอ่ะ
ยูทูบ อ่ะยูทูบ จะไม่ไม่มีเวลา
มันก็ต้องมืดสิฮะ
ไม่มีแสง
ว่าง
ถือกล้องอย่างเดียวอะ
ถือกล้องกันอย่างเดียว
ถือกล้องอย่างเดียวกับข้าวก็ไม่มีเวลาทำ
แกงส้มไม่ตักมาเมื่อกี้
เอาเอ็มเดอร์มาดูวิธีการทำก๋วยเตี๋ยว
จะได้
มีแกงส้มหม้อนึง
จะได้แกงส้มไม่ได้ตักมา
ก็ต้องมีหม้อนะสามเขาเรียกไงสามสามช่อง
อืม
มามามานั่งนี่
เลยนั่งเลยนั่งเลย
ฮะ
เตี๋ยว
ต้องต้อง
มี
มันไม่หมดมั่งไม่หมด
เดี๋ยวหนูก็จะไปถ่ายหม้อก๋วยเตี๋ยวเขามั่งไงเลียนแบบ
ลุงละนั่งตรง
ไม่หมดไม่หมดมั่งไม่หมดเดี๋ยวไปแก
พวกพี่
อันคือก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวจะเป็นก๋วยเตี๋ยวรสเนาะ
ไปนั่งนู่นก็ได้
ก๋วยเตี๋ยวป๊อก
ไปยาเชยไม่ทำคลิปเหรอ
พี่หมอ
ทำตามสบายเลย
ฮะ
ยะโชยได้มาคลิปนึงแล้ว
อ๋อได้มาคลิปนึงแล้ว
ได้มาคลิปนึง
ตับถุงนึง
ทำก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำ
มีข้าวไหม
เอาลงวันหลังก็ได้นะ
เหรอ
ถุงถุงเท่าไหร่คะ
สองสามสี่ห้า
เอาตัวจ้าผมเลย
ยี่สิบบาท
ยี่สิบโอ้ทำไมถูกจังเลยอันใหญ่
ไอ้นี่แบบเค็มใช่ไหม
อันนี้แบบเค็มนี่แบบหวานนี่หวาน
อันนี้หวาน
หวานหวาน
นี่หวาน
ส
อืมไอ้นี่เค็ม
จ้า
ามสี่ห้าหกหก
ละบาทอ่ะ
อืม
อืม
ลองกิน
เอ๊ะเราเราสั่งกันกี่ชามนะ
เอ็มเดอร์ชอบทานเหรอกล้วยฉาบ
กี่ชาม
นู่น
อ๋อ
ห้า
แต่ไม่
กล้วย
หรือหก
ค่อยมีเหลืองไก่ถ้วย
ฉาบอกเนย
ต้องหก
ใช่ไหม
อ่าหกเนาะ
สามหกคนเนี่ย
ครบไหมหกหกชามไหม
เข้าถึงครัวเขาเลยน่ะโอ้โห
เอาขาดอีกชาม
บะหมี่สามจ้ะ
สวัสดีค่ะยาโชย channel นะคะวันนี้มาร้าน
อ่า ตอนนี้ยายบอกยายไม่ทันแล้วนะมือเราวิ่งแล้วเนี่ย
อืมวันนี้ลูกสาวมาอยู่
ใจเย็น
สาม
ด้วย
เราไม่อยู่มากหรอก
ถ้วย อ๋องั้นขาดอีกถ้วย
หาปลายฟ้า
อ่าขายถ้วย
หนึ่ง
ไอ
นึง อันนี้ผมสองคน
หรือเอา
เอาไก่
เนี่ยมี
หมี่ขาว
หรือหมู
ไก่อ่ะ
ก็ได้
ไก่
เอาไก่กันหมดเลยใช่ไหม
ใช่
ครับ
ค่ะไก่หมดเลย
ไก่กันหมดเลย
ทำไก่หมดนั่นแหละ
เอาหมี่ขาวอีกถ้วยนึงก็ได้ถ้าไม่ครบอ่ะ
ยังไม่เคยกิน ก๋วยเตี๋ยวไก่อะ
โอ้ ถามจริงนะอยู่หลังกระบือไม่เคยมาฟักทุ่งเลยเนี่ยอือหือ
อืม ความจริง
ฟักทุ่งก็พี่ชายก็อยู่เนี่ย
พี่ชายก็อยู่ฟักทุ่งแต่ไม่เคยมา
อือหืออยู่กันแค่เนี้ยไม่มากิน
อืมยายคงรู้จักใช่ไหมยาย
ต้องให้แมงกะบี้นำทางเนี่ย
ยายรู้จักลุงป้องไหม ป้องปะดีอ่ะ
รู้ไหมยาย
หม้อก๋วยเตี๋ยวใบยักษ์
ลุง ลุงป้องยายดีอ่ะ
ยายบอกยังจำไม่ได้ครับยังจำไม่ได้
ยายบอกงง
ยายอย่าบอกว่าอย่าถามงง
ตั้งแต่ทำก๋วยเตี๋ยวมาไม่มีใครมาลุมดูกัน
เอาละวันนี้ไม่ไม่คัดอะไร
บอกแล้วยูทูบไปที่ไหนนะลุมทั้งนั้น
จะมืดมืดหน่อยนะ
เมื่อคืน เดี๋ยวดังใหญ่
อืม
อ้าวยายโชยลืมอะไรหรือเปล่าการ
แล้วครับ
ลืม
มะยมสั่นแล้วเนี่ย
ลืมลืมค่ะ
เอ้ยมือจับก็มี
สี่ช่องห้าช่องเลยนะวันนี้
มือจับก็มีลืมอีกแล้ว
น้ำข้นน้ำเข้มข้นนะ
อันนี้ก็เป็น
โอ้ยายไปขายในเมืองขายดีนะ
ร้านฟักทุ่งเนาะ
แบบพัก
ฟักทุ่งติดกับลานกระบือนะคะ
นี่ขายมายี่สิบปีแล้ว
เห็นไหมยี่สิบปีแล้วหมีไก่อะหมีไก่
ยี่สิบปีแล้วมีไก่
เอาน้ำมีหมดใช่ไหม
ใช่ใส่
น้ำหมีหมด
จัดไป
ไปเลย
เลยป้าจะได้ไม่งง
เลยยาย เออเนี่ยยี่สิบปีนะครับยี่สิบปี ยี่สิบปีนี่คืออ่าขายนะไม่ใช่อายุ
อ๋อเขามีไข่ด้วยเหรอ
อายุเจ็ดสิบห้า
น่ะยายอายุมากกว่าแม่ผมอีกอะ
เจ็ดสิบห้า
ว่าแล้ว
เจ็ดสิบห้าแล้วอะ
แข็งแรงอยู่เลย
เขามีไก่มีไข่
นี่ต้นตลับต้องอย่างนี้ครับ เป็นวัยรุ่นขายไม่ได้ไม่ลอย
อืม
ต้องรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้แน่นอนครับ ดูดูน้ำน้ำข้นก่อน
ลองก่อน ลองดูก่อนนะที่คุณ
หอมนะ ฮะนี่
ลองดูก่อน
อ่ะลองดูก่อน นี่ นะทุกทุกชามมันจะมีไข่นะครับไข่
ไขไข
นะครับไม่ใช่ไข่ธรรมดาไข่ไก่อีกนะฮะ
ไข อืมมาร้านกระบือ
ไข่ไก่
นะครับไข่
ต้อง
ไข่ไก่
ไก่
ต้องพูดว่า
เหรอ
ครับ
ไข
ไข่ไก่ ผ่าผ่าครึ่งครึ่งฟอง
ยายโชยก็ขอถ่ายยูทูบ
อ้าวมีไก
ก็แล้วกัน
่
มาแล
เพราะว่าข้าว้ไม่ถึง
วนะครับหนึ่ง
ข้าวไม่ถึงแม่ค้าก๋วยเตี๋ยว
นี่มีเหลือง
เอาเอ็มเดอร์มา
แล้ว
โหชามใหญ่เนาะ
แป๊บนึงนะคะ
ชามใหญ่
ชามยักษ์ชามใหญ่
นี่มีเหลือง
ชามนี่ไงชาม
ชามโต
ลูกไก่
ตาไก่เมื่อกี้
ไม่มีเหลืองใครสั่งไม่มี
มี
ชามตาไก่
มีเหลือง
เหลือง
มีเหลืองของของ
อยู่ไหนดูหน่อยดิ
ลุงละมา
ดูหน่อยดูหน่อย
ของลุงรัก
อ่า
จานชาม
ใช่ไหม
โอ้โ
มี
อ่าแล้วครับมีเด็ก
ห
นี่มีขาว
เสิร์ฟครับมีเด็กเสิร์ฟ
นี่ค่ะนี่นะคะ
มามามายายมา
มีขาวมีขาว
มีน่ากินนะคะ
อ่า
ขาว
เอามารับกันเร็ว
อืม
อ๋ออันนี้ของ
นี่มี
ไหนของ
ใคร
นี่มีเหลืองของใคร
ของ
มีเหลืองมันใคร
ยังยายยายช่วยใช่ไหม
อ่า
หนูอีกถ้วยนึงเอาหมี่ขาว
นู่นเลยนู่นนู่น
ของนี่ของแอมเดอร์มีเหลืองอะ
อ่ะ อยู่นี่นะครับอยู่นี่นะครับ
ได้แล้วของเอ็มได้แล้วจ้ะ
เออ
อ่าผมให้นี่เนาะวาง
อันนี้มีขาวมีเหลือง
ของผมเอาหมี่ขาว
มีเหลือง
มีเหลืองไป
ไปแล้ว
มีขาวไม่ถ้วยเดียวอ่ะ
เอาไปเลย
นี่
หนูเอาหมี่ขาว
ของยายช่วยอีกอันนึงยายช่วย
ใคร
เอ็มสั่งให้เห็นแล้ว
อยากจะมากินหมี่ไก่นะครับมาที่ปักกุ้งนะครับว่าจะไปแถวบึงช้างปิดนะฮะเยมูลปิดร้าน
อ่าบะหมี่บะหมี่
แม่พูดร้านกระบือคล่องเลย
ปิดร้านนะครับ
คนร้านกระบือเนาะ
ไอ้มีของ บ้านไทยบ้านมีขาว
บะหมี่เหลืองของ
ถ้วยใหญ่มาก
อืมเคยใหญ่
บะหมี่เหลืองของ
ยะตัวมีเหลือง
ไม่แพง
โอ้โหร้อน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 
มันอยู่ที่โต๊ะ
อืมเขาทำน่ากิน
นี่นะครับ
มี
น่ากินเหมือนกันนะ
บะหมี่เหลืองสามถ้วย
อืม
ทำใหญ่เดียว
สามชาม
เขาทำใหญ่เดียว
อันนี้มีขาวมีขาว เอาเปลือง
ฮะ
สั่งอะไรเปลือง
นี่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 
นี่มีเหลืองใครสั่ง
นี่ไงของยาโจย
ยะโชยยะโชยแล้วมีขาว
หน้าตาน่ากินเนาะ
เอาไปมีเหลืองอ่ะ
เอาเยอะโชยเยอะโชย
ยาโชยมีเหลือง
อันนี้อย่าอย่าไปเผลอเคี้ยวนะไอ้
ของ
ของหนูมีขาวอ่ะ
ดอกๆเนี่ย
ของละ
ยาโชยของหนูมีขาว
เขาเรียกอะไรนะ
อ่า
ไอ้เครื่องเครื่องที่เหมือนเครื่อง
เครื่องเครื่อง
อ่า
พะโล้นะ
เครื่องเทศอ่า
หนูหนูก็เอาไปสิคะ
มาค่ะ
ถ้าเคี้ยวไปนะโหน้ำตาไหลเลยหวานๆนิดนึง
มันร้อนแม่
อ่า
ถือก๋วยเตี๋ยวเข้ามาอย่างดีถ่ายรูปอย่างดี
อืม
หนูก็อย่าแย่งของย่านะ
หนูก็อย่าแย่งของย่า
โอเคเดี๋ยวเรา
ย่ายิ่งตัวน้อยอยู่ย่ากินเยอะๆนะ
เออ
เอา
อ่าเอฟ
เป็นอะไรเอ่ย
ซีมาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะ
ทำไมไม่เอามือจับมาเขาล่ะ ตาเปลืองอย่าบอกนะไม่ได้ซื้อ ซื้อเปล่า
ซื้อ ซื้อแต่ไม่จับ
น่าไงเป็นพอย่างงานนะครับ
นั่งตรงนั้นแหละ
คือวันนี้ก็มาฉลอง อะไรนะเขา
ฉลองแก
น้อง น้องแมงกะบี้เขา
นี่ไงอยู่นี่นี่แต่ไม่ได้เอาออก
เขาจะเลี้ยงไงนะ
เขาถอยรถมาใหม่
เดี๋ยววันนี้จะจะจะพาขี่ไปในนานะคอยดูนะ
พร้อมหรือยัง
นะ
เตรียมเมนูกันได้เลย
มีเข็มขัดรัดไหม
หัวสั่นกระดอกกระแดกเลย
มีไก่ไหม
ฮะ
ใช่ไหม
ผมว่าเอาไก่ไปสักตัวไปไก่ย่างนา
รถมีเข็มขัดรัดไหม
ให้เอ็มเดอร์ไปตำตำฮะ
ยาโชยร่วงแล้วกระดูกหักเลยนะ
ไม่มันมีตัวเกาะครับมันมีราวเกาะ
เหรอ
ราวเกาะ ไม่ใช่
จะช่วยบอกว่าถ้าล่วงกระดูกหัก
หัว
กระดูกหักนะ
ไม่โอ้โห
ต้องมีเข็มขัดรัดนะ
ผมค่อยๆไป โอ้รถรถอีแท็กมันจะเร็วแค่ไหน
อร่อยยังไม่ทันปรุงเลยอร่อยมากมันกะบี้
ฮะ
คืออย่าง
อร่อยอร่อยมากเลย
แหมเอาชิมชิม
เหรอ
บะหมี่ก่อนนะคะบะหมี่ไก่นะ
ได้แล้ว
เอ็มเดอร์
คะ
หมีหมีไก่
กับแมงกะบี้เขาก็มีหมอน
ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะเพื่อนๆกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะมามามา
ค่ะ ค่ะมาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะ
ฝากช่องปลายฟ้า channel นะคะ
ครับก็ขออนุญาตนะครับชิมหมี่ไก่ก่อน